สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับมุกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมุกจะพานะคะลูกค้าคุณผู้ชมนะคะ มาดูในส่วนของรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะวันนี้มุกจะพาคุณลูกค้าคุณผู้ชมนะคะ มาดู มิว เอ็กซ์ กับ Fortuner นะคะคันนี้เลยนะคะคันแรกนะคะเป็นตัว มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า นะคะคันนี้นะคะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะนี่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเป็นตัว มิว เอ็กซ์ สองพันสิบหก นะคะ นี่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า นะคะนี่เลย มุกนะคะประจำอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะหรือว่าติดต่อมุกมาได้เลยนะคะที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า เก้า หก ห้า นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า เก้า หก ห้า นะคะมุกยินดีให้คำแนะนำนะคะหรือว่าปรึกษาในเรื่องของไฟแนนซ์ได้เลยนะคะในส่วนของใครที่ไม่มั่นใจนะคะว่าจะออกรถได้หรือเปล่าหรือว่าติดแบ็คลิสต์นะคะยังไงก็ติดต่อมุกมาได้เลยนะคะนี่คันนี้ปี สิบหก นะคะนี่สวยๆเดิมๆเลยสีดำนะคะนี่สวยงามมากๆเลยนะคะคันนี้ นี่เลยค่ะในส่วนของฝาครอบนี่นะคะนี่จะเป็นโครเมียมนะคะตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะคันนี้นะคะไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างแล้วนะคะส่วนมือเปิดนะคะก็เป็นแบบโครเมียมนะคะตัดกันกับสีดำของตัวรถนะคะคันนี้นี่เลยสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัว มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบหก ราคาเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคันนี้เลยนะคะ แล้วก็มาดูคันต่อไปนะคะ นี่สวยงามมากๆเลยค่ะคันนี้เป็นตัว Fortuner นะคะนี่ ให้ดู เป็นตัว Fortuner นะคะคันนี้ตัว สองจุดแปด นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นนะคะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ นี่ อ่าให้ดูไฟนี่ให้ดูในส่วนด้านหน้าเลยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะก็มีลูกเล่นนะคะโครงโครเมียมเข้ามาด้วยนะคะ นี่ราคานะคะย้ำอีกทีนะคะนี่ ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสน เก้าหมื่นนะคะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นนะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ นี่ตัว สองจุดแปด อ่าเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี เดิมๆนะคะนี่ชุดแต่ง ที อาร์ ดี จากโรงงานเลยนะคะคันนี้ไฟเลี้ยวก็อยู่ที่กระจกมองข้างด้วยนะคะนี่ เป็นตัว Fortuner สองจุดแปด ชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะคะราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น นะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะคันนี้เลยค่ะคันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะสีขาวนะคะ นี่ปี สองพันสิบเจ็ด อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของรอบๆคันนี้ดีกว่าอ่าอยากนำเสนอนะคะว่าเป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี นะคะนี่ แค่แม็กนะคะเป็นแม็ก ที อาร์ ดี จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ ที อาร์ ดี นี่ ที่มือเปิดก็เป็นโครเมียมนะคะ นี่คันนี้สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ ใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมุกมาได้เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ คัดแต่รถคุณภาพเกรด เอ เข้ามานะคะ เพื่อคุณลูกค้านะคะเราจะไม่นำรถที่จมน้ำชนหนักตัดต่อดัดแปลงนะคะ กลับสีนะคะ เข้ามาเด็ดขาดนะคะ รถทุกคันของเรานะคะ มีเล่มนะคะ สามารถที่จะเช็คประวัติรถได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปกันเลย นี่มาดูคันสีดำกันต่อเลย นี่นะคะ คันสีดำนะคะ ตัวนี้เป็น Fortuner นะคะ ตัว สองจุดแปด เหมือนกัน นี่เลยค่ะ เมื่อกี้สีขาวนะคะ อันนี้สีดำ นี่ คันเมื่อกี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้ก็เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกัน อ่า คันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัว สองจุดแปด เหมือนกัน คันนี้เป็นสีดำ นี่เลย คันนี้นะคะ อ่า คันนี้เป็น ที อาร์ ดี เดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี รอบคันจากโรงงานเลย นี่เลยนะคะ ย้ำราคาอีกทีนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะ คันนี้เป็นสีดำ คันตะกี้เป็นสีขาวนะคะ นี่เลย อยู่ข้างๆกัน นี่เลยนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ ติดต่อมุกมาได้เลยนะคะ ศูนย์แปดศูนย์สี่หกเจ็ดห้าเก้าหกห้า นะคะ ศูนย์แปดศูนย์สี่หกเจ็ดห้าเก้าหกห้า นะคะ นี่สวยงามมากๆเลยค่ะคันนี้ นี่เป็นชุดแต่ง ที อาร์ ดี เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ นี่ เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนด้านท้ายกัน นี่ เป็น ที อาร์ ดี Sport Dual นะคะ นี่เลยสัญลักษณ์ ที อาร์ ดี แล้วก็จะมีตัว สองจุดแปด นี่ค่ะ อยู่ด้านซ้ายนะคะ นี่ไฟทับทิมนะคะ มีมาให้พร้อมนะคะ แล้วก็ไฟดวงที่สามนะคะ มีตัวปัดน้ำฝนมาให้พร้อมเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดูในส่วนด้านบนนี่เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ ติดต่อมุกมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์แปดศูนย์สี่หกเจ็ดห้าเก้าหกห้า นะคะ ศูนย์แปดศูนย์สี่หกเจ็ดห้าเก้าหกห้า นะคะ ใครนะคะที่สนใจหรือว่าอยากจะดูเป็นรถคันไหนนะคะ ติดต่อมุกมาได้เลยนะคะ หรือว่าดูเข้ามาดูรถสภาพจริงได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรี กรุงเทพนะคะ นี่เลยค่ะ ใครที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ มุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับมุกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้มุกขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ